สุขศึกษาและพลศึกษา ป สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ชีวิตและครอบครัว ชีวิตและครอบครัวมีความสำคัญต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของทุกคน นักเรียนจึงต้องเรียนรู้และเข้าใจถึงความสำคัญและความแตกต่างของแต่ละครอบครัวที่มีต่อตนเอง การสร้างสัมพันธภาพภายในครอบครัวและในกลุ่มเพื่อน รวมทั้งการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศ เพื่อให้เกิดทักษะในการปฏิบัติและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข หนึ่ง ลักษณะและความแตกต่างของครอบครัวไทย ครอบครัวเป็นสังคมแรกของเรา บางครอบครัวอาจประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูกและญาติพี่น้องที่อาศัยอยู่ร่วมกัน บางครอบครัวอาจมีผู้ปกครอง โดยในครอบครัวสมาชิกต้องมีความรัก ความผูกพันซึ่งกันและกัน โดยแต่ละครอบครัวจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เราจึงควรเข้าใจถึงความสำคัญของครอบครัว ลักษณะของครอบครัวของตนเอง และความแตกต่างของแต่ละครอบครัว เพื่อการปรับตัวให้เข้ากับบุคคลอื่นในสังคม ที่มาจากพื้นฐานครอบครัวที่แตกต่างกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ความสำคัญของครอบครัว ครอบครัวมีความสัมพันธ์กับเราอย่างใกล้ชิด ทำหน้าที่ดูแลและอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี รู้ระเบียบและกฎเกณฑ์ของสังคม อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีคอยให้คำปรึกษา ส่งเสริมให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข หนึ่งจุดสอง ความแตกต่างของแต่ละครอบครัว ครอบครัวในสังคมมีหลากหลายลักษณะแตกต่างกันไป ซึ่งความแตกต่างเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากองค์ประกอบและปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ลักษณะของครอบครัวไทย ลักษณะของครอบครัวไทยมีหลายลักษณะ แบ่งตามประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง ครอบครัวเดี่ยว คือ กลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยา หรือพ่อกับแม่และลูก รวมถึงครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศ เช่น คู่ชีวิตชายกับชาย คู่ชีวิตหญิงกับหญิง คู่ชีวิตชายกับกระเทย ซึ่งอาจจะมีลูกติดหรือบุตรบุญธรรมอยู่ด้วยก็ได้ ครอบครัวขยาย คือ กลุ่มคนหลายคนที่เป็นญาติพี่น้องใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่ลูกและมีญาติ เช่น ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาหลาน สมาชิกครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยก็ได้ ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว คือ กลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูก หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็ก รวมถึงครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวของผู้มีความหลากหลายทางเพศ เช่น กระเทยกับลูกติดหรือลูกบุญธรรม ครอบครัวข้ามรุ่น คือกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วย หลานอยู่กับปู่ย่าหรือตายายเนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกไปอยู่กับญาติหรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ หย่าร้างหรือเสียชีวิตสมาชิกครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยก็ได้ สอง ฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัว ฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัวหมายถึงสภาพหรือสถานะความเป็นอยู่ของครอบครัวที่วัดได้จากรายได้จากการประกอบอาชีพของสมาชิกในครอบครัว ซึ่งนอกจากรายได้ที่ได้รับแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย เช่น รายจ่ายของครอบครัว จำนวนสมาชิกในครอบครัว ฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัวเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แต่ละครอบครัวมีลักษณะการดำเนินชีวิต และลักษณะความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันออกไป โดยครอบครัวที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดีจะมีรายได้เพียงพอต่อการใช้จ่าย เพื่อการดำรงชีวิตอย่างไม่ขัดสน และมีเงินออมที่จำเป็นในอนาคต ส่วนครอบครัวที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ไม่ดีก็มักจะมีรายได้น้อย มีอาชีพไม่มั่นคง จึงทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ขัดสน สาม สภาพทางสังคม ในแต่ละครอบครัวจะมีความเป็นอยู่ในสภาพทางสังคมที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฐานะทางเศรษฐกิจศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่เราอาศัยอยู่ เช่น ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในสังคมชนบท มักจะมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ไม่เร่งรีบ หากเป็นครอบครัวในสังคมเมืองมักจะมีความเป็นอยู่ที่ต้องเร่งรีบ และแข่งขันกับเวลา สี่ ระดับการศึกษาของครอบครัว ระดับการศึกษาของครอบครัวเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แต่ละครอบครัวมีความแตกต่างกัน ทั้งในเรื่องของวิธีการอบรมเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัว สภาพความเป็นอยู่ของสังคม การสนับสนุนให้เกิดความพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตในอนาคต และฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัว สอง การสร้างสัมพันธภาพ การสร้างสัมพันธภาพหมายถึงการสร้างความผูกพัน ความเกี่ยวข้องหรือการกระทำร่วมกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม มีครอบครัวและเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้อง และส่งผลต่อชีวิตจึงควรสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันทั้งภายในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สองจุดหนึ่ง การสร้างสัมพันธภาพภายในครอบครัว การอยู่ในครอบครัวเดียวกันต้องอาศัยทั้งความรัก ความเข้าใจ และความเห็นอกเห็นใจกันและกันของสมาชิก ครอบครัวจึงจะอบอุ่นและเกิดความสุข เราก็เป็นสมาชิกของครอบครัว ดังนั้นจึงควรสร้างสัมพันธภาพที่ดีภายในครอบครัว ดังวิธีการต่อไปนี้ หนึ่ง มีความเข้าใจดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เช่น ควรพูดคุยและให้ความปรึกษาเมื่อมีปัญหาหรือเอาใจใส่ทำอาหารที่มีประโยชน์ให้สมาชิกในครอบครัวกิน สอง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือกัน เช่น แบ่งของเล่นให้เล่น ช่วยกันทำงานบ้านที่ตนเองทำได้ สาม ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เช่น กินอาหารร่วมกันไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันเป็นบางครั้งบางคราว หรือออกกำลังกายร่วมกัน สี่ ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน รับฟังความคิดเห็นของบุคคลในครอบครัวและยอมรับความคิดเห็นโดยส่วนใหญ่ของสมาชิกในครอบครัว เช่น เชื่อฟังพ่อแม่หรือผู้ปกครองให้ความเคารพกัน ห้า มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองที่มีต่อครอบครัว โดยการช่วยเหลือและทำหน้าที่ของตนเองตามที่ได้รับมอบหมาย หก สื่อสารและปฏิบัติต่อกันด้วยความรัก เช่น พูดจาดีต่อกันโอบกอดกันปลอบใจกันเมื่อมีความทุกข์ เจ็ด มีความจริงใจให้แก่กันไม่โกหกกันและรู้จักให้อภัยกัน เช่น การรู้จักว่ากล่าวตักเตือนกันให้ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี ยอมรับและกล่าวคำขอโทษกันเมื่อรู้ว่าตัวเองทำผิด อภัยให้กันเมื่อทำความผิดคนที่ทำผิดรู้จักยอมรับในความผิดของตนเอง เรื่องน่ารู้ การมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยลดความขัดแย้งและความรุนแรงในครอบครัวและสังคม สาม การป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศ การล่วงละเมิดทางเพศหมายถึงการกระทำหรือการพูดเกี่ยวกับเรื่องทางเพศที่ลามกอนาจารหรือการแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่น โดยบุคคลนั้นไม่ยินยอมหรือใช้คำพูดหรือสายตาแทะโลมกอดจูบลูบคลำข่มขืน ใช้กำลังบังคับข่มขู่หรือล่อลวงให้มีเพศสัมพันธ์ สามจุดหนึ่ง พฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ พฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศมีดังนี้ หนึ่ง การอยู่ในที่ลับตาคนสองต่อสอง เช่น ในห้องที่อยู่กันสองคนในมุมอาคารที่ไม่มีคนเดินผ่าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่เสี่ยงต่อการล่วงละเมิดทางเพศได้ง่าย สอง การใกล้ชิดกับคนต่างเพศ หรือเพศเดียวกัน และคนนั้นพยายามสัมผัสเนื้อตัวเราเสมอ เช่น การจับอวัยวะเพศ หน้าอก ก้น หรือบริเวณต่างๆของร่างกายที่เรารู้สึกไม่ดีหรือไม่ต้องการ สาม การกลับบ้านมืดค่ำและเดินไปในเส้นทางเปลี่ยวเพียงคนเดียว อาจถูกผู้ไม่หวังดีทำร้ายร่างกาย หรือถูกล่อลวงไปโดยไม่มีใครเห็นและช่วยเหลือได้ สี่ การแต่งกายที่ไม่เหมาะสม เช่น ใส่กางใส่กางเกงหรือกระโปรงสั้นจนเกินไป หรือใส่เสื้อผ้ารัดรูป หรือเปิดเผยเนื้อตัวจนเกินไป อาจทำให้เกิดการดึงดูดใจเพศตรงข้าม และนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ ห้า การไปเที่ยวเตร่ในเวลากลางคืน หรือไปเที่ยวตามสถานบันเทิง แล้วดื่มเครื่องดื่มมึนเมา ทำให้ขาดสติ และอาจทำให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศได้ หก การคบเพื่อนที่มีความประพฤติที่ไม่ดี อาจชักชวนไปหรือล่อลวงเราไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อาจนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ เจ็ด การเสพสารเสพติด ดื่มสุราหรือเครื่องดื่มมึนเมาต่างๆ ทำให้เราขาดสติ และอาจถูกล่อลวงจนเกิดการล่วงละเมิดทางเพศได้ สามจุดสอง วิธีการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ เราควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศโดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ลับตาคนเพียงคนเดียวหรืออยู่กับคนที่ไม่น่าไว้วางใจ สอง ไม่กลับบ้านมืดค่ำ ควรกลับบ้านให้ตรงเวลา ถ้ามีกิจกรรมที่ต้องทำในโรงเรียนควรบอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองให้ทราบเพื่อให้มารับ แต่ถ้าจำเป็นต้องเดินกลับควรชวนเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจให้เดินไปด้วย สาม แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยและเหมาะสมกับกาลเทศะ สี่ ปฏิเสธคำชักชวนของคนที่มีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ ถึงแม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่เรารู้จักก็ตาม เช่น ชักชวนให้เราขึ้นรถไปด้วย ชวนเข้าบ้านโดยไม่มีคนอยู่ ห้า ไม่ให้ใครมาจับเนื้อต้องตัว หรือจับอวัยวะเพศ ถ้ามีคนพยายามจะทำให้ จะทำก็ให้เรารีบหนีไปให้ไกลๆ และร้องให้คนช่วยเหลือ หรือเป่านกหวีดดังๆ หก เลือกคบเพื่อนที่มีความประพฤติดี แนะนำแต่สิ่งที่ดีให้กับเรา เจ็ด ไม่ทดลองหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสุราและสารเสพติดทุกชนิด ควรใช้เวลาว่างในการปฏิบัติกิจกรรมที่มีประโยชน์ เช่น ออกกำลังกายหรืออ่านหนังสือ แปด ถ้าอยู่บ้านตามลำพังไม่ควรเปิดประตูให้ผู้อื่นเข้าบ้านและต้องปิดประตูใส่กุญแจบ้านตลอดเวลา เรื่องน่ารู้ ถ้าเราถูกคนอื่นล่วงละเมิดทางเพศหรือกระทำล่วงเกินในสิ่งที่เราไม่ชอบและส่งผลต่อสุขภาพกายและใจ เราควรบอกพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ไม่ควรเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว เพราะท่านจะได้ช่วยแก้ไขปัญหาให้เรา นอกจากนั้นเราไม่ควรไปล่วงละเมิดทางเพศผู้อื่นด้วย ทั้งนี้เราควรมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ต่อไป สิทธิมนุษยชนหมายถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรองหรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หรือตามกฎหมายไทย หรือตามสนธิสัญญาที่ประเทศไทยมีพันธกรณีที่จะต้องปฏิบัติตาม โดยไม่คำนึงถึงฐานะ ตำแหน่งทางสังคม เชื้อชาติ ศาสนา เพศ อายุ และความเชื่อทางการเมือง สิทธิทางเพศหมายถึงการที่บุคคลมีสิทธิที่จะตัดสินใจในเรื่องเพศของตนเป็นสิทธิที่ผู้อื่นต้องยอมรับและเคารพ โดยไม่กระทำหรือแสดงออกทางเพศที่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน ความเท่าเทียมระหว่างเพศหรือความเสมอภาคทางเพศ หมายถึงความเท่าเทียมในสิทธิ หน้าที่ เสรีภาพ และโอกาสทางการศึกษา สังคม เศรษฐกิจ การเมืองสำหรับทุกคน ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีความแตกต่างทางเพศอย่างไร ซึ่งความแตกต่างทางเพศต้องไม่เป็นเงื่อนไขในการกำหนดสิทธิและโอกาสของบุคคลในสังคม ตัวอย่างเช่น ผู้ชาย ผู้หญิง กระเทย ทอม มีความเท่าเทียมหรือความเสมอภาคทางเพศเท่ากัน ความรุนแรงหมายถึงการใช้วาจาเพื่อคุกคาม ต่อต้าน หรือใช้กำลังอาวุธ อำนาจประทุษร้ายตนเอง บุคคลอื่น กลุ่มบุคคล หรือชุมชน หรือส่งผลทำให้เกิดการกระทบกระเทือนจิตใจ การบาดเจ็บ การเสียชีวิต การสูญเสียทรัพย์สิน หรือการกำจัดสิทธิที่บุคคลพึงมี นอกจากนี้ความรุนแรงสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน เช่น การล้อเลียนเพื่อน การกลั่นแกล้ง ทำร้ายเพื่อนเพศเดียวกัน เพื่อนต่างเพศ การเหยียดหยามและมีการอคติทางเพศต่อบุคคลอื่นที่มีความชอบและการแสดงออกทางเพศที่แตกต่างจากตน การทำร้ายกันระหว่างคู่รักสามีและภรรยา จบแล้วค่ะ